ในละแวกบ้าน 8-15 หลังคาเรือน ปัจจุบันประเทศไทยมีอสม.ประมาณ 1 ล้านคน และมีเป้าหมายให้อสม.1 คนเดินรณรงค์ขอความร่วมมือให้ชาวบ้าน 10 คนร่วมลงรายชื่อสนับสนุนพระราชบัญญัตินี้ ประชาชนสามารถรวบรวมรายชื่อ แสดงจุดยืนอย่างแน่วแน่ว่าจะร่วมกันขับเคลื่อนร่างกฎหมายฉบับนี้ เนื่องจากเป็นมาตรการปกป้องเด็กและเยาวชนจากการตกเป็นทาสของบุหรี่ที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้จะขับเคลื่อนมาตรการรวบรวมรายชื่อประชาชน 10 ล้านรายชื่อ เสนอต่อรัฐบาล
ที่ รวบรวมรายชื่อ เพื่อที่จะเสนอร่างพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่นะครับ ในเรื่องพิษภัยของบุหรี่เนี่ยเราก็คงจะทราบดีว่ามันเป็นพิษภัยมากเลย นะครับเขาบอกว่าค่ารักษาพยาบาลในเรื่องของรักษาพยาบาลของคนที่ ป่วยจากบุหรี่จะเป็นโรคถุงลมปอดโป่งพองโรควัณโรค โรคอะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลระดับที่2นะ ที่3นะครับซึ่งแบบคนที่เขาไม่สูบไม่ต้องมารับพิษภัยจากผู้ที่สูบ